สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดถ้ำเชียงดาวนะครับอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่วุฒิก็เดินเข้ามาครับสีสันสวยงามอลามตาครับวัดครับดูครับบรรยากาศร่มรื่นไปหมดเลยครับมีธุงครับธุงหลากสีครับแขวนอยู่ครับทำให้น่าสนใจที่จะเดินเข้าไปนะครับแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณครับยืนอยู่เฝ้าประตูหน้าถ้ำครับก่อนที่เราจะเข้าไปในถ้ำครับเราต้องเสียค่าบำรุงสถานที่ครับคนละยี่สิบบาทนะครับและเราก็เดินเข้าไปครับเข้าไปเรื่อยครับเป็นทางเดินสบายๆนะครับพี่วุฒิจะพาเข้าไปถ้ำพระนอนครับประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับสี่ร้อยเมตรก็จะถึงถ้ำพระนอนนะครับและบรรยากาศครับเดินลงบันไดไปครับถ้ำจะมีสองทางครับจะแยกซ้ายกับตรงนะครับแยกซ้ายไปเราก็ต้องติดต่อไกด์นะครับจะเป็นถ้ำมืดครับจะต้องมีตะเกียงเจ้าพายุครับตะเกียงเรือนละสองร้อยบาทนะครับ แล้วจะมีไกด์นำพาเข้าไปครับเดินไปตามถ้ำทริปนี้พี่วุฒิเคยไปแล้วครับไปทางถ้ำมืดไปแล้วนะครับแต่ทริปนี้จะพาทุกคนครับสวครับเดินตรงๆครับเดินตรงๆเพื่อว่าจะไปถึงถ้ำพระนอนครับประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับเดินไปเรื่อยๆชิวๆครับณสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับอยู่ตามผนังถ้ำให้เรากราบไหว้ขอพรกันเป็นระยะระยะพักไปเรื่อยๆครับแล้วก็มีจุดชมวิวผนังถ้ำครับหินงอกหินย้อยตลอดทางนะครับเดินสบายๆเป็นถ้ำที่ สว่างครับไม่มืดครับปลอดโปร่งครับไม่มีขี้ค้างคาวนะครับ แต่ถ้าเกิดแล้วว่าเออขาแข้งขาดีๆครับเราจะไปถ้ำมืดก็ได้ครับเราก็มีไกด์พาไปครับก็จะไปเดินฮะเดินเข้าไปตามถ้ำมีมุดบ้างเป็นระยะระยะครับแต่ว่าทางเดินสะดวกสบายชิลๆแล้วก็ไกด์ก็จะอธิบายครับว่าที่มาของรูปร่างต่างๆเป็นยังไงอะไรต่างๆนานาฮะเป็นการเพลิดเพลินไปด้วยขณะที่เดินทางครับแล้วก็ออกมาสู่เส้นทางที่พี่วุฒิจะเดินเข้าไปถ้ำพระนอนครับ เขาจะเหมือนอย่างว่าเราเดินเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะมีตัวอยู่วกเข้าไปทางซ้ายมือครับแล้วก็อ้อมออกมาทางหลักครับทางหลักหมายความทางตรงที่พี่วุฒิจะเดินเข้าไปฮะบรรยากาศครับนี่คือชิลๆครับเราเดินเข้าไปเรื่อยๆครับเราก็จะชมผนังทาง ถ้ำไปเรื่อยๆนะครับ บางจุดครับก็จะเปิดไฟฮะแสงสว่างให้ตัดกับหินงอกหินย้อยที่ย้อยลงมาจากผนังถ้ำหรือว่าตามพื้นดินที่งอกขึ้นมาหรือตามเป็นหินเขาเรียกว่าหินหินน้ำตกหินธารน้ำไหลต่างๆนานานะครับหินยึกยือมันมีหลายหลายอย่างที่ให้ให้เรียกกันครับในภาษาคนคนที่เดินในถ้ำหินงอกหินย้อยต่างๆครับเขาไม่ได้เรียกว่าหินงอกหินย้อยอย่างเดียวนะครับมันจะมีหินสารพัดหินครับหินยึกยือหินน้ำตกหินธารน้ำแล้วก็หินจากการจินตนาการของไกด์ณสถานที่แห่งนี้นะครับก็อาจจะมองเป็นช้างบ้าง เป็นอะไรบ้างนู่นนี่นั่นต่างๆที่ จริงๆเราเข้าไปฮะเราก็จินตนาการได้นะครับจินตนาการแล้วแต่เราครับหินก็จะมีรูปร่างต่างๆครับแปลกครับแล้วสวยครับหินจะมีทั้งหินสีขาวสีดำสีน้ำตาลครับแล้วก็เป็นดำๆก็เหมือนเหมือนอย่างหินเหล็กไหลอะนะจริงๆมันเป็นแร่ธาตุทั้งนั้นแหละครับเหล็กลงเหล็กไหลอะไรจริงๆมันไม่มีนะครับมันมีเป็นแร่แร่ธาตุดำๆเขาครับ นี่ก็คือสวยมากหินหินน้ำตกเนี่ยหินน้ำตกมันจะเป็นธารไหลลงมาเรื่อยๆเหมือนสระน้ำอโนดาตครับแต่ว่าไม่มีกินรีมาเล่นน้ำครับพี่วุฒิก็ จ้องมองดูเผื่อจะจับ กินนารีซะหน่อยครับไม่มีครับเนี่ยจะเราจะเจอครับหินงอกหินย้อยครับเป็นหิน คล้ายๆเป็นมือบ้างเป็นหัตถ์พระเจ้าบ้างแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนครับที่จะนึกคิดไปนะครับมันสวยจริงๆนะเข้ามาครับ เข้ามาที่ถ้ำเชียงดาวแห่งนี้นะครับเสียดายจริงพี่พูดไปครับที่ถ้ำตับเต่าเขาบอกว่าที่นู่นก็สวยครับสวยเหมือนอย่างที่นี่เลยใช่ไหมสู้กันสูสีสูสีแต่ว่าบังเอิญมันมืดครับมันมืดแล้วที่นู่นเขาไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะเหมือนณสถานที่แห่งนี้ณสถานที่แห่งนี้ครับเรามาเมื่อไหร่ครับในเวลาเขาครับเขาเปิดที่นู่นกี่โมงอ่ะแปดโมงหรือไงครับถึงถึงตอนเย็นนะไฟเขาจะเปิดตลอดเวลาเรามีตลอดครับแต่ว่าที่ถ้ำตับเต่านะคือว่ามันตรงนั้นมันห่างห่างไกลการท่องเที่ยวสักนิดหนึ่งนะครับคนไม่ค่อยเข้าไปเขาก็ไม่ได้เปิดไฟตลอดเวลานะครับเวลาเราจะเข้าไปในถ้ำ ถ้ำมืดอะถ้ำปัจเจกเลยของของเขาอะที่ลึกเหมือนกันนะครับเข้าไปด้านในนะจะต้อง ไปติดต่อกับเจ้าวาดให้เปิดไฟครับแต่ที่นี่ครับถ้ำเชียงดาวแห่งนี้ครับ รอคอยทุกคนที่จะมาตลอดเวลาครับเวลาราชการรู้สึกเป็นเวลาราชการนะครับถ้าพี่วุฒิจำไม่ผิดนะครับเราก็เข้ามาครับเข้ามาคนไหนที่ชอบประจนภัยครับชอบดูหินงอกหินย้อย ชอบดูหินจากตะเกียงตะเกียงเพราะตะเกียงส่องแสงเข้าไปบางทีมันไปถูกหินครับหินหินแร่ธาตุบางชนิดเนี่ยมันจะมีประกายเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเพชรนะวับแวบวับแวบสวยงามครับเข้าไปในถ้ำครับการดูในถ้ำครับตาเราต้อง ซอกแซกซอกแซกครับมองซ้ายมองขวามองข้างบนแล้วอย่าลืมมองพื้นนะครับเดี๋ยวเราสะดุดเดี๋ยวจะไปวัดพื้นครับที่นู่นเขาวัดเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องวัดนะครับ <laughs> ก็พี่วุฒิก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับเดินชิวๆเข้ามาครับที่นี่พี่ ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับมันมีความสวยๆงามๆเยอะมากๆพี่วุฒิจะทำแค่คลิปเดียวมันก็เวลาไม่พอมันตัดลงไม่ได้ครับไม่ไม่เหมือนใน YouTube นะครับมันลงยาวได้แต่ครับใน TikTok มันลงได้แค่ระดับหนึ่งพี่วุฒิก็เลยตัดมาเป็นสอง อี พี นะครับก็อย่าลืมดูของพี่วุฒินะครับจนฝ่า อี พี สุดท้ายก็จะไปถึงถ้ำพระนอนครับสุดทางนะสุดทางด้านนู้นครับแต่จริงมันก็มีสุดทางจิตแต่ว่าเขาห้ามไปครับมันเป็นทางมืดนะครับที่นี่เขาห้ามห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับเส้นเพราะว่ามันอันตรายมันมืดบางทีมันตกไปมันมีเหวมันมีทางลึกๆที่ไฟเขาไม่ไม่เปิดเขาก็ไม่ให้ไปนะครับนี่คือสุดยอดครับของถ้ำภายในถ้ำครับเราเดินครับเย็นเย็นสบายสบายครับร่มเย็นมากๆข้างในครับไม่อบไม่อ้าวนะครับเย็นบางช่วงก็พื้นก็จะแฉะเพราะว่าเขาจะมีน้ำหยดลงมาครับน้ำหยดลงมาสู่ที่พื้นนะครับทำให้ภายในถ้ำนี้ชุ่มฉ่ำเย็นตลอดเวลาขณะที่เราเดินไปนะครับเราเดินไม่ต้องรีบครับเดินในถ้ำครับถ้ำแห่งนี้นะครับทางเรียบๆสบายๆครับไม่ต้องไปปีนป่ายนะครับสำหรับประมาณสี่ร้อยเมตรที่พี่พูดพูดนี้นะครับแต่ว่าถ้าไปทางที่ไกด์ไกด์พาไปอันนั้นต้องไปต้องไปมุดบ้างปีนป่ายบ้างต้องหลบหินบ้างครับเดินไม่ดีก็หัวก็อาจจะกระแทกหินเขาก็จะบอกว่าหัวกับหินลองดูสิครับว่าใครจะแข็งกว่ากันนี่แล้วพี่วุฒิเดินมาถึงนี้ทีแรกพี่วุฒิคิดว่าพระนอนครับอันนี้ไม่ใช่พระนอนนะครับอันนี้คือเป็นนางตะเคียนครับเป็นต้นไม้ที่เขาแกะสลักใบหน้านางตะเคียนนอนอยู่ข้างทางนะครับเดี๋ยวประมาณอันนี้ได้ประมาณครึ่งทางนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะเดินทางต่อไปใน อี พี สองนะครับวันนี้กราบสวัสดีมีความสุขครับที่ได้มาดูคลิปของพี่วุฒิครับที่ถ้ำเชียงดาวครับ